สวัสดีครับวันนี้เราจะมาล่าข้าวหัวด้วยตัวนู้กับผลก่อน
เจ้ามังกรนะเนาะ
เขาเวลตัน
จริงเหรอ
ก่อนเวลตัน หลบได้โอ้โห นี่เป็นไง เอ้ยจะตกน้ำจะตายจะตาย
มังกรไม่ตันตกน้ำตาย โดนด่าไปดิ โดนด่า
จะแค่จะไปโรงเรียนอยู่ดีๆมันอยู่ดีๆหิวขึ้นมาเลยอ่ะ
มันต้องมังกรมันต้องสู้ดิคนเรามันถึงเวลาสู้มันต้องสู้แล้ว มังกรนุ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 
โดนด่าไปดิโดนด่าไปดิ แล้วมันก็นุกอ่ะ
เราเป็นนูบเด้อ อย่าไปทำเขาอย่าไปทำ ไม่ใช่ก็ติดไฟเผา เดิน แค่มังกร มังกรกินข้าวเดินสวนไปเมื่อกี้ โดนด่าแล้วโดนด่าไปแล้วสมควรแล้ว
ไม่สน
มึงด่าไปแล้วมากเมื่อกี้เห็นมังกรก็เดินผ่านไป
เห็น
เราตัวนุบเราตัวนุบ
เราตัวนุบเราตัวนุบ ใจเย็นเราตัวนุบ
ด่าอีกแล้วเมื่อกี้ก็โดนด่าอีกแล้ว ทำเพื่อความบันเทิงแล้วเนี่ย เป็นทดสอบสังคมอ่ะ ดูที่จะโดนด่าอีกไหม เออมาตีบอสตีบอสก่อนตีบอสก่อน เจอตีบอสก่อนเอาได้
ใช้พูดรวมด้วย
บิ๊กมัมด้วยเหรอเนาะ เขาน่าจะได้เวลนะ เกิดยังไม่เกิดแล้วเกิดแล้วน่าจะได้เวล ได้ไหม ได้ได้แหละเขา damage ไปเยอะนี่ ก็ช่วยๆกันไปอ่ะ
ที่ช่วยกันฆ่าไปอ่ะ
อืม ไม่ได้ค่าหัวค่าอะไร
เดี๋ยวบอกว่าจะโดนด่า
มันก็ไม่ได้ค่าหัวอะไรนี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ว่าอะไรเราได้ไปแล้ว ไปดิ Noob I am noob มีคนเดินมานู้นมีคนเดินมา นู้นเดินมาจากสะพานนู้นน่ะ มังกร <laughs> ใช่มังกร นี่ dark อ่ะเป็น dark อย่าทำให้เกิด ออกมาเป็นคนล่าเราในอนาคต คนที่เล่น dark นี่คือเกิดมาเพื่อล่าโดยเฉพาะ
ตกรับแต่ ใช่กู
อืม อืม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 
เอาเข้าไป ติดติดติดคือ บิ๊กบัมเฮ้ยตายแล้วเอามันตัวที่เราเข้าไปด้วย
เดี๋ยวน้องเดินมังกรส่วนอีก หมดแล้วล่ะ ไม่มีใครแล้วมั้ง
แอมนิว
เฮ้ยสงสารมังกรซะเหลือเกิน
ใช่ สงสารมังกรที่จะไปถึงเกาะอยู่แล้ว
มังกร
ใช่ปะ
มังกรเขาก็เวลตันไม่ใช่เหรอ
มังกรเขาน่าจะเวลตันอ่ะ
อ๋อ ไอแอมนุก
แอมรับ แอมรับ ใช่มังกรปะ
ลองสู้กันลองสู้กันดู
ไม่ใช่มังกรแต่เป็นทรายอ่ะฉันเกลียดทราย
วิวน้อยเกิน หมดเวลาสนุกแล้ว คิดว่าไม่มีใครแล้วอ่ะ ไม่มีใครเข้ามาเลย โอ้ โดนด่าแน่นอน 100% ลักษณะนี้
ปิดเลย ปิดเลย ปิดเลย
ชีวิตมันเป็นแบบนี้อ่ะ
ชอบโดนด่า
ปกติแต่ก่อนเราก็โดนแบบนี้แหละใช่ป่ะ
ใช่ใช่
นั่นไงชัดเจนเลยอ่านไม่ออกเลย แบบต้องเซ็นเซอร์ตัวเองเลยเนาะ
เตือนตัวเองเหรอไม่ทำไมอ่ะ
มันหยาบคายมากอะเนาะ มันต้องเซ็นเซอร์ GG ด่าเป็นภาษาอาหรับอิมิเรตเลยเนาะ ไม่เป็นไรเราไม่รู้เรื่องดีเราไม่ฟังไม่รู้เรื่องเอาไงต่ออ่ะ จบคลิปนะ คลิปยาวเกินนะโอเคนะจบคลิปนะ โดนด่าละโดนด่า
ชอบ อยากโดนด่า
โดนด่าแล้วสบายใจ ชีวิต จะเป็นแบบนี้เอาที่ออกไงเนี่ย Noob I am noob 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 noob
ไปตั้งชื่อว่า I am noob ดิ
noob
I am new
อย่าดูถูก noob